ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าว ร้องว่าไงนะ
เอาหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา โอเค
ไม่
Action.
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ร้องว่าไงนะปวดแขนหลาย
Action.
Oh my God!
ที่เขาบอกให้รีวิวอาหารที่กกอกอ่ะ นี่เลย เฮียอะไร ฮะ
ติดตามตลอดเลยนะ
นี่ฮะ
อะไร ไม่ว่ากูทำอะไรคือพี่ท็อปแม่งแจกช้อนดิ
กบทอดกระเทียม
ช้อน
สุดยอดอร่อย เปิดร้านเลย
สุดยอดอร่อย
พรุ่งนี้เปิดร้าน
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง คือช่องอัมรินทร์เนี่ย คัดคนที่จะมาเป็นนักข่าว มาเป็น ผู้ประกาศข่าวเนี่ยคือมึงต้องคัดหน้าตาด้วยเหรอ คืออย่างนี้ครับ อัมรินทร์นะครับ ให้โอกาสหน้าตาเหี้ยๆแบบนี้บ้างนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ช่องอัมรินทร์นะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านลุงพลนะฮะ อันนี้ออกไปได้เลยครับ ผมไล่ออกครับ ผมไล่ออกนะฮะ นะนี่นะช่องอัมรินทร์หน้าตาดีมาก นะฮะ มาอยู่นี่กี่วันแล้วครับ
ตั้งแต่วันแรกครับวันที่10พฤษภามามุกดาหาร
มาอยู่นี่เลย ได้กลับกรุงเทพบ้างไหม
ไม่ได้กลับเลยฮะ
แล้วมีความรู้สึกไงครับ มาอยู่นี่อากาศดีอยากอยู่บ้านนอกไหม
เหนื่อยดีครับ สนุกดี แต่ว่าชาวบ้านต้อนรับดีฮะนอนที่นี่เลย
คือโดยปกติแล้วนักข่าวจะสัมภาษณ์ไง แต่กูสัมภาษณ์นักข่าวไงตอนนี้นะ
Oh my God!
แล้วที่ไหนครับ
นอนบ้านแม่ถอนนะ